ครับผม ชมรมนกเป็ดน้ำโขงนครพนม พี่น้องมาถึงนครพนม ก็เลยเก็บบรรยากาศ ยายบัวพันธุ์ ลูกสาว ลูกชาย ลูกใภ้ ครับผม โอ้ มีวัวด้วย เดี๋ยวคนลงไปเล่น มากินข้าวอยู่ริมโขงพี่น้องมื้อนี้ ยายบัวพันธุ์ เจ้ามากินข้าวไกลแท้ เจ้ามากินข้าวอยู่ไสนี่
มากินบรรยากาศธาตุพนมอยู่นครพนม
อยู่นครพนม
จ้า
โอ้ มากินริมโขง มากินข้าวอยู่ริมโขงแล้วพี่น้อง อยู่ทางพุ้น เป็นฝั่งลาวนะพี่น้องเด้อ ทางผู้ฝั่งลาว หากจักเป็นแขวงหยังของเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ ภูเขา โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย งาม งามพี่น้องเอ้ย ภูเขางามขนาดพี่น้อง แต่ว่าทางนี้บ่มีภูเขาพี่น้อง มีก็มีไกลพุ้นทางพุ้น ไกลไกลทางภูเขา อันนี้นครพนมพี่น้องเอ้ย เขาคือบ่เฮ็ดท่าข้าม เขาเฮ็ดท่าข้ามอยู่ละมั้งนี่ ฮอดนี่ มันมี คือบ่มีเฮือบ่ โอ้ ท่าข้าม เอามา เอามาคู่หนึ่ง เจ้าคิดว่าตัวใดมันเป็นรางวัลที่ 1 เอามาให้ข้อยเลยคู่หนึ่ง ใบละ 100 แล้ววะ
ครับ ใบละ 100
เอามาคู่หนึ่ง ตัวใดเอามาโลด เออ คิดว่ารางวัลที่ 1 แน่นอนเดี๋ยวข้อยสิมาหาเจ้า
ครับ
<laughs> ใบเดียวบ่นี่
สองใบครับ
โอเค
บ่เอาอัน ตำบักหุ่งจักบาทที่เอาก่อน
โอเค โอเค ได้รางวัลที่ 1 พี่น้อง รางวัลที่ 1 เดี๋ยวถึงรางวัลที่ 1 สิมาหาพ่อค้า จื่อหน้าเราไว้ก่อน
อยู่ไสครับ
ผู้อยู่สกลครับ
โอ้ อยู่สกล
ครับ
เราก็อยากกิน กินที่
จักบาทนะ
200
200 ได้รางวัลที่ 1 แล้ว อันนี้มันเป็นเมืองหยังนี่
แขวงคำม่วน
โอ้ คำม่วนเด้อนี่เนาะ
ครับ
โอ้ ทางพุ้นท่าแขกแม่นบ่ อยู่ท่าอุเทนท่าแขกแม่นบ่
ฮะ
อยู่ท่าอุเทนเนี่ยเป็นท่าแขกเนาะทางนั้นเนาะ โอ้ ไอ้ตรง อันนี้มันอยู่ในตัวจังหวัดเฮาเนาะนี่เนาะ
ครับ ตัวจังหวัด
ตรงจังหวัด โอ้ คำม่วนพี่น้อง นี่คำม่วน เมืองคำม่วนนี่พี่น้อง ทางหน้าเฮานี่
คำม่วน
ข้างหน้าเป็นเมืองคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เขาเย็ด
เป็นหยังจะเอิ้นเมืองคำม่วน เพราะบ้านเขาเจ้า เมืองเขาเจ้า เพิ่นกินเหล้าแล้วเพิ่นม่วน ซื่นโฮแซว ม่วนสนุกสนาน เขาเลยตั้งเมืองคำม่วน อันนี้ผมไล่ไปผู้เดียวผมได้ พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นบ่ตาเสน่ห์
อันนี้ข้าวต้มได้จ้ะนี่
ไป
ต้มเอานี่
เออ เขาให้ต้ม
สุกแล้ว
เออ
สุกไปจะซื้อมานี่สุกแล้ว
ข้าวต้มแล้วสุกแล้ว กินได้